สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์พบกับ channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาทั่วไปสถานการณ์โดยภาพรวมในด้านการงาน การเงิน ความรักสุขภาพ ของชาวราศีสิงห์ประจำปีพุทธศักราช 2562 ค่ะ สำหรับท่านที่มีลัคนานะคะอยู่ในราศีสิงห์ก็ดูควบคู่กันไปได้เลย จริงๆแล้วเนี่ยยึดลัคนาเป็นหลักยิ่งดีนะคะ คือถ้าใครทราบเนี่ยให้มุ่งเน้นไปดูที่ลัคนาเลยแล้วกัน เพราะตัวลัคนาเนี่ยนะคะเป็นตัวบ่งบอกความเป็นตัวตนของเรานะก็คือเวลาเกิดเวลาตกฟากของเรานี่แหละค่ะแต่ว่ามันต้องเอาไปคำนวณหานะคะตามหลักของโหราศาสตร์ ซึ่งก็เอาไปหาได้นะคะดูการเข้าไปคือถ้าเพื่อนๆไม่ทราบว่าเราลัคนาอะไรเนี่ยก็ให้เข้าไป search หาใน Google นะจะมีเว็บไซต์ให้เราใส่วันเกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดเขาก็จะคำนวณหาลัคนามาให้เรานะคะ แต่สำหรับท่านไหนนะคะไม่ทราบว่าตัวเองลัคนาอะไรไม่ทราบเวลาเกิดที่แน่นอนเนี่ยก็ขอให้ยึดตามหลักตามดูเป็นราศีไปอย่างนี้แหละค่ะ ดังนั้นผู้ที่เกิดราศีสิงห์นะคะก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนค่ะ เรื่องราวของการพยากรณ์ในรูปแบบนี้นะคะเก๋ใช้โยกเกณฑ์ของดวงดาวเป็นหลักแล้วก็ใช้ไพ่เนี่ยเป็นส่วนขยายจะได้เห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำคัญสำคัญที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นะคะโดยให้ไพ่เป็นตัวยืนยัน แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยอยากจะขอความกรุณาเพื่อนๆเลยนะคะว่าให้ชมคลิปด้วยความมีสติและที่สำคัญที่สุดมีวิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าการทำพยากรณ์แบบนี้เป็นรูปแบบของวงกว้างสาธารณะนะคะไม่ได้เจาะจงไปในผู้ใดผู้ใดนะเป็นเพียงภาพรวมองค์รวมไกด์ไลน์ทิศทางเท่านั้นเองนะ ถ้า คือต้องบอกว่าดวงดาวโยกเกณฑ์ของดวงดาวมีส่วนกับชีวิตของเราจริงแต่สิ่งที่เป็นตัวขับเคลื่อนทั้งหมดทั้งมวลแล้วกับสิ่งที่จะเป็นไปในชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยก็คือการกระทำของเราในทุกๆวันนะคะการกระทำในอดีตส่งผลถึงปัจจุบันและปัจจุบันส่งผลถึงอนาคตดังนั้น เราสามารถเลือกที่จะเดินได้นะว่าจะไปทางไหนเพื่อชีวิตเราดีขึ้นหรือว่าแย่ลงแต่ถ้าว่าในปีนี้คุณฟังแล้วดวงดาวเตือนบอกว่าเราจะมีช่วงที่ดีจังหวะตอนนี้ดีเรายิ่งเร่งปฏิบัติการทำงานทำชีวิตด้วยความมีสติไม่ย่อท้อบุกบั่นฝ่าฟันก็ยิ่งดีแต่ถ้าช่วงไหนเขาเตือนอะไรมาเราจะได้มีความระแวดระวังไว้เหมือนเรารู้ดวงก่อนนะคะเราจะได้เขาได้อยู่ในที่มั่นด้วยความระมัดระวัง ทีนี้ เรากลับมาในเรื่องของเรากันเลยดีกว่าเลยนะคะต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยลัคนาสิงห์เนี่ยเป็นคนธาตุไฟนะคะแล้วก็มีสัญลักษณ์ยิ่งใหญ่ก็คือสัญลักษณ์ประจำตัวที่ยิ่งใหญ่ก็คือสิงโตนะดังนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ยจะเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยที่โดดเด่นอย่างหนึ่งก็คือมีความหยิ่งทะนงตนนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานนะแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะอยู่ในอาณาใต้คำสั่งใครแล้วค่ะแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความเป็นตัวตนสูงนะมีใจนักเลงเขาเรียกใจถึงพึ่งได้นะคะ นอกจากนี้แล้วนะชาวราศีสิงห์จะมีความเชื่อมั่นตัวเองนะแล้วก็ใจกว้างมากๆเผื่อแผ่ทุกคนรักทุกคนโดยเฉพาะญาติมิตรเพื่อนฝูงบริวารถ้าสิ่งไหนที่เขาไปช่วยได้อะไรได้เนี่ยเขาจะจัดสรรจัดการทั้งหมดและที่สำคัญเขาต้องการการยอมรับนับถือจากผู้คนนะคะดังนั้นเพราะความที่เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงอ่ะดังนั้นเขาก็จะพยายามจัดสรรให้ทุกคนที่อยู่แวดล้อมบริวารเขาเนี่ยมีความสุขที่สุดแล้วก็ให้การยอมรับเขาที่สุดนะ ทีนี้ก็ต้องบอกเลยว่าไอ้ด้วยความนี้แหละค่ะไอ้ความลักษณะเป็นแบบนี้ ข้อนี้ในปี 2562 เนี่ยมันก็จึงเป็นปีหนึ่งที่ จริงๆโดยภาพรวมนะคะทั้งเรื่องของการงานการเงินเนี่ย ชาวราศีสิงห์เนี่ยบริหารจัดการได้รับมือได้นะโดยตัวตนของตัวเองเนี่ยแล้วปีนี้ต้องบอกว่าดวงการงานขยับขึ้นมาดีขึ้นกว่าปี 61 ด้วย แต่สิ่งที่บอกไอ้ด้วยความที่เขาเป็นลักษณะของผู้นำใจถึงพึ่งได้ทำให้ปีนี้มันจะมีความรู้สึกยุ่งยากจุกจิกรำคาญใจซึ่งคนอื่นทำให้กับเขานะต้องบอกคนอื่นเช่นปัญหาของลูกน้องปัญหาของเพื่อนร่วมงานปัญหาของคนที่บ้าน คือทุกคนรู้ว่าเขานิสัยแบบนี้ไงดังนั้นทุกอย่างมันจะเหมือนมันมีปัญหาคนของคนอื่นๆจะเข้ามากระทบเขามาขอความช่วยเหลือเขาไม่เรื่องนู้นก็เรื่องนี้แล้วด้วยความที่นิสัยของเขาเป็นผู้นำ แล้วก็เป็นพวกสายใจถึงพึ่งได้ดังนั้นก็ต้องไปช่วยเขาช่วยไปช่วยมาตัวเองลำบากช่วยไปช่วยมาตัวเองแย่แทนนี่แหละค่ะดังนั้นปีจริงๆดวงดาวปีนี้นะเรื่องราวปีนี้ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ต้องบอกว่าเรื่องคนอื่นนะทำให้ตัวเองปวดหัวนะคะดังนั้นถ้าคุณไม่อยากปวดหัวกับเรื่องของคนอื่นมากเราก็อาจจะต้องพยายาม เลือกที่จะช่วยเอาพอประมาณเอาที่กำลังตัวเองพอทำได้นะโดยเฉพาะเรื่องราวของเรื่องของการเงินนะเรื่องราวของการเงินการค้ำประกันผู้คนเรื่องของเงินอะไรแบบนี้หรือบางคนเนี่ย เป็นด้วยเป็นความที่เหมือนกับว่า ไม่รู้อะไรอะไรอะไรล่ะคือเขาคุยอะไรกันฉันก็เข้าไปคุยด้วยคุยไปคุยมาเอ้ากลายเป็นว่าทุกอย่างความเดือดร้อนทุกอย่างที่มันตกอยู่ที่เราดังนั้นปีนี้ 2562 นะคะเป็นปีหนึ่งที่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะมีปัญหาจุ๊บจิ๊บจากผู้คนมากวนใจทำให้คุณรู้สึกเซ็งรำคาญหรือสร้างความหงุดหงิดใจให้กับคุณดังนั้นถ้ารู้ดวงก่อนก็หาทางป้องกันอุดรูรั่วไว้นะคะ ทีนี้ต้องบอกว่าในเรื่องราวของการงานต้องบอกจริงที่ผืนบอกการงานเนี่ยชาวราศีสิงห์ในปีนี้นะคะจะเป็นปีหนึ่งที่คุณเอาอยู่น่ะการงานเนี่ยจะต้องเป็นปีหนึ่งที่คุณจะรับมือได้บริหารจัดการได้นะไม่ว่าคุณจะประกอบธุรกิจอาชีพอะไรส่วนตัวหรือแม้กระทั่งงานประจำราชการรัฐวิสาหกิจต้องบอกว่าจะเป็นปีหนึ่งที่เขาเรียกงานน่ะงานเขาเรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่บวกอ่ะคือถึงบางคนอาจจะเป็นงานแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่หวือหวาแต่ก็จะเติบโตไปได้เป็นทีละ step step ของเราไปนี่แหละค่ะแค่ระวังเรื่องผู้คนจะมาทำให้เราเบื่อเบื่ออยากอยากหรือเซ็งเท่านั้นแหละนะแล้วก็ต้องบอกว่างานจะดีคุณจะรับมืออะไรหลายๆอย่างได้แต่สิ่งที่โดดเด่นนะบางคนเนี่ยมีอาชีพสำรองมี job 2 job 3เขาบอกว่างานพวกนี้กลับมาสร้างผลกำไรรายได้อย่างให้คุณไม่ได้ตั้งใจนะต้องบอกเลยคือบางคนเนี่ยทำแบบทำเล่นๆด้วยซ้ำเช่น งานประจำดีดีอยู่แล้วแต่ว่าเพื่อนบอกให้ไปหุ้นตรงนี้ด้วยเราไปหุ้นเอาไปไปมาปีนี้สร้างกำไรให้กับคุณหรือบางคนเล่นโซเชียลอยู่ดีๆก็เห็นคนอื่น อัดคลิปลงโซเชียลลง YouTube ทำบ้างทำไปทำมาก็ได้รับการตอบรับที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลายเป็นว่าเป็นอาชีพที่คุณไม่ได้ตั้งใจอาชีพที่คุณทำกึ่งกึ่งเล่นๆหรืออาชีพสำรองในปีนี้กลับรู้สึกว่าสร้างรายได้ให้กับคุณได้นะ จะเป็นรูปแบบเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ จะเป็นแล้วก็เหมือนมีความรู้สึกว่าแต่ปีนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะของชาวราศีสิงห์ก็คือเกี่ยวกับเรื่องราวของเงินด้วยต้องบอกว่าปีนี้รายได้คุณจริงเข้ามาหลากหลายนะตามงานทั้งงานประจำงานจ็อบเสริมแต่เรื่องของเงินเนี่ยปีนี้เหมือนที่บอกค่ะคุณอาจจะต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายเพราะว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบความหรูหราฟู่ฟ้านะดังนั้นบางทีได้เงินมาเยอะก็จะใช้จ่ายเยอะหรือไปหมดกับบริวารว่านเครือเยอะนะคะดังนั้นเดือนปีนี้ถ้าอยากเก็บเงินนะเก็บได้นะแต่ว่าอาจจะต้องเป็นปีที่คุณเหมือนกับ ใจแข็งบ้างมีสติบ้างนะคะแล้วหลายๆท่านนะคะปีนี้นะถ้าอยากทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับสถาบันการเงินเพื่อเอาไปขยายการลงทุนหรือว่าไปทำเกี่ยวกับบ้านรถที่อยู่อาศัยคุณสามารถทำได้เลยนะคะหรือใครหลายๆท่านมีเงินมากอยู่แล้วปีนี้คุณอาจจะเอาเงินไปลงทุนเพิ่มนะไม่มีขึ้นเลยเอาไปลงทุนเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะแต่ขอให้เป็นการลงทุนที่คุณ เขาเรียกว่าที่คุณพิจารณามาแล้วมีความเสี่ยงไม่คือดูศึกษามาอย่างดีแล้วนะคะหลายๆท่านในปีนี้ราศีสิงห์นะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้รับเงินมรดกเงินจากครอบครัวนะคะหรือเงินตกเบิกเงินประกันเงินที่คุณรอคอยมีสิทธิ์ที่จะได้นะมีโอกาสได้โชคลาภ หลากหลายทางนะคะบางคนเนี่ยก็เหมือนที่บอกอะค่ะไม่ได้ตั้งใจจะทำงานนี้กะจะช่วยเขาฟรีๆด้วยซ้ำแต่อยู่ดีปีนี้คุณก็จะได้ผลตอบแทนกลับมานะ ทีนี้ เรื่องราวของสุขภาพนะเอาสุขภาพก่อนเดี๋ยวความรักไว้ที่หลังสุขภาพปีนี้นะต้องบอกชาวราศีสิงห์เนี่ยสุขภาพเนี่ยนะจริงๆแล้วต้องสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะคือเกี่ยวกับเป็นเรื่องของ ระบบ เกี่ยวกับเรื่องของระบบเขาเรียกระบบอวัยวะภายในนิดนึงอ่ะคือเกี่ยวกับเรื่องราวของ หัวใจนะในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าชาวราศีสิงห์ทุกท่านจะเป็นโรคหัวใจนะคะแต่หมายถึงว่าด้วยความที่ชาวราศีสิงห์เนี่ยจุดควบคุมหลักของร่างกายอยู่ที่หัวใจดังนั้นคุณต้องหมั่นดูแลให้หัวใจของคุณมีความแข็งแรงนะคะก็คืออาจจะต้องออกกำลังกายเป็นประจำแต่ไม่ต้องหักโหมมากเพราะว่าที่พูดอย่างนี้เพราะชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนธาตุไฟ คนธาตุไฟเนี่ยมุ่งมั่นสูงมากแล้วก็ alert มากดังนั้นถ้าช่วงไหนอยากจะออกกำลังกายกูจะออกสหนักเช่นอย่างเหมือนกูจะทำผอมแหละขอประทานโทษพูดไม่พอเช่นถ้าอยากจะทำผอมนะก็จะผอมจนสุดๆบางทีมันหักโหมไปบางทีช่วงนี้บ้าการชกมวยก็ชกจนแบบต่อยเตะซะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะดังนั้นเอาพอประมาณเพื่อบำรุงหัวใจภายในของเราให้แข็งแรงให้เลือดสูบฉีดดีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลือกอาหารทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะจะทำให้บำรุงระบบหัวใจได้อย่างดีมากแล้วก็อาจจะระวังภูมิแพ้นิดหน่อยช่วงปีนี้นะคะเพราะว่าอากาศก็จะไม่ค่อยดีนะคะก็นี่ก็คือ เรื่องราวของสุขภาพของชาวราศีสิงห์นะ ทีนี้วกกลับมาเรื่องราวสำคัญอีกเรื่องนึงที่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะตั้งตารอคอยฟังอยู่นะคะ ก็คือเรื่องราวของความรัก ต้องบอกความรักนะคะในปี 2562 นี้ ชาวราศีสิงห์นะเรื่องราวความรักยังไม่ค่อยดีนะ เพราะดวง ความรักยังโคจรไปอยู่ในภพวินาศคือภพไม่ค่อยคือไม่ต้องไปชื่อเดี๋ยวฟังแล้วตกใจอีก เอาง่ายๆว่า ปีนี้ใครมีความรักอยู่รักของคุณเนี่ยอาจจะเป็นรัก คือต้องบอกอิทธิพลบอกหนึ่งว่าปีนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยลืมบอกไปปีด้วยความที่จริงๆลักษณะของคุณโดดเด่นเป็นไปไหนก็เป็นโดดเด่นเป็นสง่าอยู่แล้วนะมีความเป็นผู้นำสูงใครๆก็อยากเข้าใกล้อยู่แล้วแต่ปี 2562 เนี่ยเป็นปีหนึ่งที่คุณจะมีเสน่ห์มากมีออร่ามีพลังมากนะเพราะว่า ดังนั้นเสน่ห์ที่คุณมีในตัวเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบฟูฟ่องกระจอกระจายขึ้นมานะทำให้ผู้คนอยากเข้าหาคุณอยู่แล้วนะไม่ว่าจะมาเป็นแบบจะเป็นเพื่อนเป็นรุ่นน้องเป็นรุ่นพี่กัลยาณมิตรเพราะว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับมีพลังดึงดูดที่จะทำให้คนเข้ามาหาคุณได้นะดังนั้นพอปีนี้เนี่ยด้วยพลังแบบนี้มันจะมีผู้คนเข้ามาเยอะแต่ว่านะแต่บางทีการที่เข้ามาเขาไม่ได้หวังกับคุณแค่จะไปเป็นแค่คนรู้จักอย่างเดียวดังนั้นถ้าคนไหนมีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยการที่คุณมีออร่ามีพลังมันอาจจะนำปัญหาความรักซ้อนต่างๆมาให้คุณได้นะเช่นไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ด้วยความที่เจอคนเยอะไงมันก็อาจจะทำให้คุณเผลอไผลไม่เขาเข้ามาแล้วก็ออกไปอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ ดังนั้นคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะต้องมีสติมากๆนะคะอย่าเผลอไผลไปกับสิ่งยั่วยุที่เข้ามาได้นะไม่งั้นอาจจะทำความเดือดร้อนมาสู่คุณได้หรือหลายๆท่านนะคะใครมีปัญหาความว่ารักซ้อนอยู่คือตอนนี้มีความรักอยู่นะแต่ก็ยังเคลียร์กันเหมือนเรา3คนอะไรมันอาจจะต้องเป็นแบบนั้นไปนะความรักของคุณยังอาจจะไม่สามารถหาทิศทางอะไรได้เอาง่ายๆว่าหรือใครกำลังจะมีใครเข้ามาหรือมีความรักอะไรเข้ามาก็จะต้องเป็นความรักที่คุณเหมือนกับว่าอย่าไปโชว์อ่ะคือถ้าคุณโชว์บางทีนะคุณกำลังคั่วกับคนอยู่คนนึงแต่อยู่ดีคุณโชว์แบบว่า ลง IG Facebook ควงไปนู่นไปนี่อยู่ดีอาจจะมีมคปดอยู่ดีมีคนมาฆ่าของคุณไปซะอย่างนั้นคือตอนแรกไม่เท่าไหร่นะพอรู้ว่าคุณควงกับใครบางคนก็จะมาเอาของเราไปอะไรอย่างเงี้ยคือยกตัวอย่างลักษณะของการที่ความรักเดินอยู่ในภพวินาศจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะคืออาจจะยังออกสื่อมากไม่ได้อยากอาจจะต้องเหมือนกับว่ารู้กันเองอะไรอย่างเงี้ยนะหรือก็ระวังภาวะรักซ้อนเข้ามานะไม่ว่าจะผ่านมาทางคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่มันอาจจะมาจากทางเราเป็นส่วนใหญ่ทั้งที่บางคนรู้ว่าเรามีคู่อยู่แล้วก็ยังจะพยายามจะมาแอลมาเกี่ยวมาเหนียวแล้วเข้าไปอีกมันจะวนเวียนเวียนวนแบบนี้หรือมีรักต้องเลือกอะไรแบบนี้ค่ะ ทีนี้คนโสดนะก็บอกว่าหมดแล้วเสน่ห์มีดังนั้นมันจะมีเรื่องราวแบบนี้เข้ามาดังนั้นปีนี้ถ้ามีใครเข้ามาหาคุณซึ่งมีแน่นอนอยู่แล้วไม่ได้บางบอกได้เลยอาจจะไม่ได้มีคนเดียวด้วยมีแบบให้คุณต้องเลือกดังนั้นขอให้ค่อยๆคบค่อยๆดูใช้สติในการเลือกนะจะดีที่สุดนะคะ หรือว่าคบอะไรกับใครแล้วบางทีด้วยภาวะจำเป็นบางคนเนี่ยภาวะจำเป็นบอกใครไม่ได้นะมันอาจจะด้วยติดอยู่ว่าถ้าพอบอกปุ๊บแล้วมันจะเหมือนกับ เขาจะไม่อยู่กับเราคือมันเหมือนจะต้องเป็นแก้ดวงแบบนี้คือคบกันอยู่ในทิศทางของเราเองอย่างเงี้ยมันจะดีอะค่ะ นะก็นี่คือเรื่องราวของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะทั้งหมดประจำปี 2562 นะคะสรุปภาพรวมวงกว้างเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ต้องบอกอีกเรื่องหนึ่งนะที่โดดเด่นนะชาวราศีสิงห์ปีนี้ได้รับการอุปถัมภ์จากผู้คนนะเหมือนที่บอก อาจจะพูดไปแล้วด้วยขอย้อนเรื่องเงินนิดนึงอยากจะเข้าไปขอความช่วยเหลือจากใครขอความเมตตาจากใครเรื่องราวของการเงินการงานปีนี้คุณทำได้สำเร็จนะคะจะได้รับการอุปถัมภ์อย่างดีทีเดียวค่ะก็ขอจบการพยากรณ์เรื่องราวเพียงเท่านี้นะคะใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์คลิปของเก๋เพื่อนๆของคุณได้มีความสุขร่วมกันด้วยค่ะสำหรับท่านที่มาดูใหม่นะคะกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel และที่สำคัญที่สุดที่สุดที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่า ถ้าใครรู้สึกอยากจะเจาะลึกเป็นเรื่องราวส่วนตัวอันนี้ต้องมาติดต่อดูดวงส่วนตัวตาม Line ID ที่ให้เอาไว้นะคะแล้วก็ที่สำคัญ แล้วก็มาคุยกันนะคะได้นะคะแล้วก็การดูดวงส่วนตัวนี้อันนี้ต้องขออนุญาตบอกในคลิปนี้เลยนะคะต้องขออนุญาตมีค่าครูนะคะเพราะว่ามันเป็นการเปิดดวงเฉพาะบุคคลนะคะรายได้ส่วนหนึ่งจากการดูดวงนะคะเก๋จะแบ่งออกไปทำบุญให้กับเจ้าชะตาที่อนุญาตให้เก๋เปิดดวงชะตาค่ะ ก็ขอจบการพยากรณ์เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ